เชิญเจ้า ตามกันเราค่ะ ตามกัน ตามกันเจ้า
เชิญเลยค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ต้องขอขยายขยายขยายกระโปรง
เชิญด้านในเลยนะครับ
หรือหมดตู้ได้ตัวเดียว
ยินดีต้อนรับค่ะ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนครับด้านใน ที่แจ้งไว้
ค่ะ ขอต้อนรับ สวัสดีค่ะ เป็นฉันนางสาววราพรวงใหญ่ซึ่งเป็นนักสื่อความหมายของไทยลื้อเราเป็นชุมชนไทยลื้อเมืองนามวง แล้วก็ตอนนี้นี่ มาว่ามาเฮินแม่แสงดาซึ่งเป็นบ้านที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดพะเยา อายุแปดสิบกว่าปี อ่า แสงดาสร้างเมื่ออายุสิบเจ็ด
อ๋อแม่แสงดาวสร้าง
แม่แสงดาสร้างเมื่ออายุสิบเจ็ดพอสร้างเสร็จเรียบร้อยแม่แสงดาก็มีอาชีพทอผ้า ทอผ้าผู้หญิงนี่มีอาชีพทอผ้าแล้วก็ผู้จะใส่เสื้อปัดแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้เป็นประยุกต์ เสื้อปัดเสื้อปัด เป็นสีดำไม่มีแถบ
อ๋อค่ะประยุกต์โอ้เก๋เลย
แต่เดี๋ยวนี้ประยุกต์แล้ว เดี๋ยวทุกท่านก็จะได้แต่งตัวไทยลื้อการแต่งตัวไทยลื้อถ้าครบชุดก็จะต้องมีถุงหมากแดง
ค่ะ
เอาไว้ใส่สัมภาระ
อ๋อ ค่ะ
ต่างๆแล้วก็ผ้าโพกหัว
อ๋อ
จะใส่สีขาวหรือสีชมพูก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นครบชุดแบบนี้นุ่งผ้าถุงและมีเข็มขัด
เข็มขัด
อ่า
มีเข็มขัด
เข็มขัดนี้นั่ง
โอ้เข็มขัดใหญ่ดี
อ่า
ไม่ติดเข็มขัดใหญ่
จังเลยอ่ะ
อ่าแล้วก็มี
คู่ห้อย
เอ่อผู้ห้อยไม่ใช่ผู้ห้อยเขาเรียกสร้อยดอกปี
แต่วันนี้เราไม่มี
สร้อยดอกปีก
ผู้ห้อยนะคะ
อ่าแล้วก็อันนี้ปิดตรงนี้คือเขาเรียกว่าแหว
เราไม่มีชุดนี้
แหว
แหว
เออไม่เห็นที่ที่รัด
อ๋อ กระดุมกระดุม
อ่าเพื่อเพื่อไม่ให้เห็นโอเค
เออเออคือเราปิด
อ๋อไม่ให้
ครบชุด
ปิดปิดส่วนที่
ติด
ถ้ามีกอไก่
เราไว้รัด
เรา
ก็แหวก
จะได้แบบสวยงาม
อันนี้อันนี้เราไปไอ
อ่า
ใช่ค่ะ
ไอ
และ
สวยงาม
มา
ไทยลื้อนี่ไม่นิยมทองจะใช้เงินหมดทุกอย่าง
เพราะไม่
ค่ะ
อันนี้ก็คือ
เพราะว่าไม่มี
กำไรเงิน
ไอ้กำ ไม่ใช่กำไร
ไม่ใช่กำไร
เอ่อเอ่อกอก
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อ่า
เขาเรียกว่ากอก
กอก
กอกค่ะกอก
อ่า จากเงินเอาไปตีแต่คนตีตายไปแล้ว
อ๋อทำจากเงิน อ้าว
อ๋อ หายากหายาก
โอ้ย
เขาเรียกว่ากอกไม้
กอกไม้
กอกไม้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังโดนปล้น
แล้วต่างหู ต่างหูนี่เพราะว่าเมื่อก่อนไปสิบสองปันนาเป็นนักสื่อสื่อความหมายแล้วก็เป็นเลขาสมาคมไทยลื้อแห่งประเทศไทย
อ๋อค่ะ
ไป เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีโดยที่เอาวัฒนธรรมนำการค้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พอโควิดแล้วหยุดสี่ปีมาแล้วไม่ได้ไปนะคะเออถ้า
อ๋อ ทำไมโควิดยาวจังคนอื่นเขาสองปี
หยุดก่อนหยุดก่อน
สี่ปีเพราะว่าเขาเขาหยุดก่อน
ก่อนหน้านั้นไม่ได้ไป
อ๋อหยุดก่อนเรา
จีน ไม่จีนไม่ให้เราเข้าไงคะจีนเข้าก่อนไงถ้าเข้าไปนี่วราพรวงใหญ่นี่เป็นที่รู้จักของ
อ๋อ อืม ของที่สิบสองปันนา
สิบสองปันนาค่ะเพราะว่าทางโน้นก็มีสมาคมไทยลื้อเหมือนกันนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อ่า
ค่ะอันนี้คือการแต่งตัวแต่ผู้ชายก็จะนุ่งกางเกงเปา
อืม
และเสื้อ เสื้อปัดเหมือนกันแต่ใช้ไอ้
มันจะมา
ดุมรังดุมไม่ได้มัดผูกแบบ
นี่เรา
อ๋อไม่ได้มัดผูก
นี้ ค่ะแล้วผู้ชายก็จะคาดหัว แล้วก็จะโพกหัวแล้วก็มีถุงแดงเหมือนกันแล้วมีผ้ามัด
ถุงนี่เขาห้ามสีอื่นเลยใช่ต้องสีแดง
เอว ใช่ถุงหมากแดงเขาเรียกว่าถุงหมากแดง
ชื่อเลยว่าถุงหมัก
มีหลายขนาด อันนี้คือแต่งตัวครบชุด
ก็เจอ
แล้วผู้ชายถ้า ให้หล่ออีกนิดก็จะมีเสื้อกั๊ก
อ๋อมีเสื้อกั๊ก
เออเป็นเสื้อนักรบก็เพิ่มความหล่อขึ้นนะคะ
อ่า เพิ่มความหล่อไหมคะ
ค่ะ มีครบชุดเลยค่ะ
แต่เสื้อกั๊กเราไม่มีวันนี้เราจะไม่มี
เราจะเขียนชื่อไว้หมดว่าเป็นของท่านใดนะคะเดี๋ยว
อ๋อมีชื่อแล้ว
มีชื่อแล้ว
เรามีชื่อให้หมดเลยค่ะ
เดี๋ยวใส่
อ๋อ
แล้วก็จะโพกหัวให้ทุกคน
ให้ถือไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีคนแต่งอยู่สามคน
ให้ถือไว้ก่อน
ได้สมาชิกคะเดี๋ยวระหว่างนี้โอเคแนะนำเบื้องต้นไปแล้วเนาะด้านในเราเตรียมชุดให้เรียบร้อยนะ
อ๋อเหรอคะค่ะ
ค่ะ
คะซักแขวนอยู่ในไม้แขวนเสื้อจะแปะแปะชื่อไว้ให้ตามไซส์นะคะทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย
แปะชื่อไว้
ทำความ
ระหว่างนี้จะมีผู้ช่วยในการแต่งกายสามท่านนะคะท่านไหนที่ต้องการถอดชุดเรามีถุงสำหรับใส่เสื้อผ้าให้ท่านไหนที่ไม่สะดวกจะใส่ทับไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเพื่อความสวยงามเนี่ยถอดก็จะสวยกว่าเนาะมันก็จะมิดชิดกว่า
โอ้ มันไม่น่าจะใส่เข้านะคะถ้าไม่ถอดเนี่ย
ให้ถอดก็ได้ซับก็ได้แล้วแต่
ค่ะใช่เพราะ
มันร้อน
นี่ค่ะถ้า
เสื้อ เสื้อมันจะตัวเล็ก
แบบนี้ไงมันจะแบบไม่ถอด
เพราะว่า
หนูไม่ถอดไม่ได้หนู
ผู้หญิงนี่จะตัวเล็ก
ใช่
ทานอาหารคือมังสวิรัติผักผักในสวน
มัน มัง
ทานมัง
อันนี้ไทยลือปลอมค่ะ ไทย
อันนี้อันนี้ได้สอง
อันนี้กินไทยลื้อเข้าไปแล้ว
เนี่ย หรือต้องนานกว่าจะเจอชุดนี้
นะคะผู้ชาย
กว่าจะเจอไซส์นี้
ผู้หญิงเข้าข้างในตรงนี้
ผู้หญิงเข้าข้างในตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถือถือไว้นะตามชื่อนะ
ถือไว้ตาม
ถือไว้ตามชื่อค่ะ
ถือไว้ตามชื่อ เขาเรียกชื่อเอาสิคะจะได้จะได้ไม่ต้องไปรื้อ
อันนั้นของไปเดี๋ยวไปทางออกน้ำนะคะ เรียกชื่อเอา
สุวิมล
ใครได้แล้วมาเอาตามชื่อ
คุณศรีวิมลวิไลพรค่ะ คุณศรีวิมล
อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
อันนี้มัดเอวค่ะ
มัดเอว
อันนี้มัดเอว
ศรีวิมลค่ะแม่
มัดเอวมัดเอวด้วย
ผู้ชายแต่งหน้า